ในที่สุดเราก็มาถึงหน้าตลาดนี่พี่ยาม นี่จะเห็น นี่สตาร์บัคที่นี่ก็จะเป็นมุมๆอยู่ในตลาดไม่ได้ <laughs> เหมือนแบบหรูหราอะไรเหมือนเอ้ยลืมรถเข็นเดี๋ยวออกไปเอารถเข็นแป๊บนึง ยังไม่รู้จะซื้ออะไรเยอะแยะแต่เอาหยิบรถเข็นมาไว้ก่อน ที่จริงตลาดที่นี่ก็มี Delivery นะเรา สั่งออเดอร์ออนไลน์หรือว่า โทรสั่งเอาเนี่ยแหละก็เขาก็เอาไปส่งให้ที่บ้านแต่ทอมชอบมาเดินเองมากกว่าสนุกกว่า โอเคกลับมาอีกที นี่เป็นตู้เช่าวิดีโอจะเห็นว่าแบบมัน คล้ายๆไงอ่ะ คืนละ1 เหรียญอยากดูเรื่องอะไรก็เอาบัตรเครดิตรูดแล้วก็มันก็จะหักตังค์จากบัญชีเราไปเรื่อยๆถ้าไม่เอามาคืนน่าเปิดเมืองไทยเหมือนกันเนาะ เอาไปตั้งไว้ตามแบบใต้หอพักอะไรเงี้ย make money ดีอะไร <laughs> โอเค <coughs> ยังคิดไม่ออกเลยจะทำอะไรกิน พี่ชอบอาหารญี่ปุ่นมั้ยไม่รู้ ถ้า ทำอาหารญี่ปุ่นดีกว่า ทำซูชิปลาดิบ โอเค ไม่เป็นไรถือว่าโอเคแล้วเลือกไม่ได้ละทอมมาถึงนี่ละ <laughs> โอเคกินอะไรดี อะโวคาโด2 ลูก 3 เหรียญ แพงวะ แข็งอยู่เลย อ๋อนี่สุกๆอยู่นี่ ฮะ อันนี้2 ลูก 5 เหรียญ ราคาบ้าเลือดมาก อ๋อนี่มัน2 แพ็ค 5 เหรียญข้างบน อะโวเท่าไหร่วะเนี่ย ไม่เป็นไรเอาไป2 ลูกแค่นั้น ลูกเดียวก็พอนะกินคนเดียวไม่ได้แบบ อันนี้ดีกว่าสุกละ มันก็มีผัก ร้อนอะวันนี้ขี้เกียจจุดไฟทอมไม่คุกนะทอมทำแบบดิบทุกขั้นตอนแต่ตะกี้ก่อนออกมาหุงข้าวไว้แล้วก็หุงข้าวสวยธรรมดาเนี่ยแหละ จริงๆพวกซูชิไรซ์เอา คล้ายๆไงเอาไทยไรซ์ทำไปก็ได้ก็ประมาณแบบใช้ แล้วค่อยใช้น้ำส้มญี่ปุ่นมาแต่ทอมหุงข้าวไว้แล้วก่อนออกบ้านมา หรือมากก็ไม่มีอะไรแถวนี้ก็เป็นพวกแฮมอาหารแช่แข็ง ทอมก็ไม่ได้กินบ่อยหรอกโดยมากก็ถ้าจะกินอาหารแช่แข็งต้มมาม่าใส่นู่นใส่นี่กินเอาเองดีกว่า ทีชอบปลาอะไรอ่ะเอา แซลมอนไหม
Left waiting on 7.
Alaskan Imitation Shrimp What is that? ไม่รู้ชอบกิน smoke หรือ fresh salmon เอา smoke ก็หอมๆ อร่อยดี เอา โอ้พาวละ8 เหรียญใช่เหรอ โอ้ นี่พาวละ14 smoke พาวละ14 Excuse me. นี่ร้านปลา นี่แซลมอนหมักซอสเทริยากิ ก็เนี่ยโดยมากก็ทอมก็ซื้ออย่างเงี้ยไปทำกินก็ก็แก๊ก Excuse me, anybody there? ไม่เป็นไรคนขายมันไม่อยู่ มันยิง เดี๋ยวไปเดินดูอย่างอื่นก่อน กินอะไรดี เออ ช่วงนี้ร้อนเห็นโค้กแล้วแบบอยากกินมาก <laughs> กินน้ำอัดลมดีวะเนี่ย เท่าไหร่3เหรียญ29อ๋อโอเค ซื้อแช่ตู้เย็นไว้กลับบ้านไปเหนื่อยๆเปิดกิน กินอะไรดี อ๋อ นี่หยิบอันนี้เอาก็ได้นี่หว่า มันแล่ไว้ให้แล้ว เพราะว่าไม่ยอมมาขาย 3เหรียญ ถ้าเนื้ออย่างนี้จะเป็น smoked salmon เนื้อมันจะเข้มๆ กลิ่นมันก็จะเหมือนแบบไส้กรอกลมควันอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ถ้าเป็นเนื้อสีส้มๆอ่อนๆนี้